สวัสดีครับเพื่อนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมนะครับผมบาสนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการโหลดคลิปจาก IG นะครับผมว่าทำยังไงนะครับผมอยากโหลดคลิปโหลดภาพแบบเนี้ย เราเลื่อนไปดูแล้วเราประทับใจอย่างเงี้ยอยากโหลดคลิปโหลดภาพอย่างเงี้ย จะทำยังไงนะครับผม อันดับแรกเลยนะครับเราจะใช้แอป โหลดที่มีชื่อว่า แอปนี้ครับผม แล้วเราก็ไปโหลดอยู่ใน App Store และ Play Store เลยนะครับ จริงๆใช้แอป อะไรก็ได้นะครับผมเขียนว่า โหลดคลิป IG นะครับผม แล้วก็เลือกเป็นอันนี้นะครับ จะรูปหน้าตาประมาณนี้ครับผมจริงๆเอาอันอื่นก็ได้นะครับผม มันจะใช้งานคล้ายๆกันแหละ ก็เอาอันนี้นะ แล้วเราก็โหลดไปอันนี้คือผมโหลดเรียบร้อยแล้วนะติดตั้งเสร็จหมดแล้ว ทีนี้ก็พับไปติดตั้งเสร็จไปที่ IG ครับผม ไปที่ IG แล้วก็ เลือกคลิปที่เราอยากจะโหลดนะครับผม อาจจะเป็นคลิปอาจจะเป็นภาพก็ได้สมมุติว่าผมเอาคลิปพี่คนนี้นะครับผมก็กดไปที่จุด3จุดตรงนี้นะครับ จากนั้นก็กดคัดลอกลิงก์ครับผม จากนั้นก็เอาไปวางใน แอปที่เราโหลดมาเลยครับผม ตัวแอปเนี่ยเขาก็จะวางให้เองเลยนะครับพอเราคัดลอกลิงก์มาแล้ว วางเสร็จปั๊บเขาก็จะดาวน์โหลดให้เรา เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อย่างนี้ก็จะดาวน์โหลดสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะไปดูนะครับผมว่า คลิปที่เราโหลดมาเนี่ยมาเข้าจริงๆหรือเปล่านะครับ เลื่อนดูนะครับ นี่ไงครับผมคลิปที่เราโหลดมาก็มาเข้านี่จริงๆนะครับ ต่อไปนะครับผมสมมุติว่าเราอยากจะโหลดภาพนะครับ โหลดภาพจะทำยังไงสมมติเป็นภาพนี้นะครับผม ก็กดเหมือนเดิมครับผมกดไปที่จุด3จุดแล้วก็กดคัดลอกลิงก์ครับ จากนั้นก็ไปวางในแอปอีกครับผมเหมือนเดิม แล้วก็รอตัวแอปเขาโหลดให้เราแป๊บหนึ่งนะครับผมอันนี้เราก็จะเข้าสู่ระบบก็ได้นะครับผมหรือไม่อยากเข้าก็กดออกไปเลยนะครับผมยังไงแอปก็ทำงานให้อยู่แล้ว นี่ครับผมก็จะขึ้นว่าดาวน์โหลดสำเร็จแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ไปดูที่แกลเลอรี่เรานะครับผมว่ารูปภาพมาจริงหรือเปล่านะครับ นี่ไงครับผม รูปภาพมาจริงๆด้วย โอเคนะครับเพื่อนๆก็เป็นการโหลดคลิปจาก IG นะครับผมก็มีเท่านี้นะครับผม และเพื่อนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ